ลัดดาพรเพ็งสวัสดิ์ตำแหน่ง นักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม วิธีการปฏิบัติงานการเบิกจ่ายเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล ขั้นตอนที่ หนึ่ง รับเรื่องเบิกเจ้าหน้าที่การเงินรับเรื่องเบิกจากข้าราชการและลูกจ้างประจำในคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ขั้นตอนที่ สอง การตรวจสอบเอกสารเจ้าหน้าที่การเงินตรวจสอบเอกสารการเบิกจ่ายตามพระราชกฤษฎีกาเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลกรณีการเบิกค่ารักษาพยาบาลบุตร บุตรต้องอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ เอกสารประกอบการเบิกจ่ายกรณีที่ หนึ่ง เบิกให้ตัวเอง หนึ่ง ใบเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล แบบ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง ใบเสร็จค่ารักษาพยาบาล กรณีที่ สอง เบิกให้บิดา หนึ่ง ใบเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล แบบ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สำเนาทะเบียนบ้านของผู้เบิก สาม สำเนาทะเบียนบ้านบิดาหรือสำเนาบัตรประชาชน สี่ สำเนาทะเบียนสมรสบิดาหรือสำเนาทะเบียนหย่าหรือหนังสือรับรองบุตรหรือสำเนาคำพิพากษา ห้า ใบเสร็จค่ารักษาพยาบาล หก ใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามี กรณีที่ สาม เบิกให้มารดา หนึ่ง ใบเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล แบบ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สำเนาทะเบียนบ้านของผู้เบิก สาม สำเนาทะเบียนบ้านบิดาหรือสำเนาบัตรประชาชน สี่ ใบเสร็จ ค่ารักษาพยาบาล ห้า ใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามี กรณีที่ สี่ เบิกให้คู่สมรส หนึ่ง ใบเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล แบบ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สำเนาทะเบียนสมรส สาม สำเนาทะเบียนบ้านของคู่สมรส สี่ สำเนาบัตรประชาชน ห้า ใบเสร็จ ค่ารักษาพยาบาล หก ใบ เปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามี กรณีที่ ห้า บิดาเบิกให้บุตร หนึ่ง ใบเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล แบบ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สำเนาทะเบียนบ้านบุตรหรือสำเนาใบสูติบัตรของบุตร สาม สำเนาทะเบียนสมรสบิดาหรือสำเนาทะเบียนหย่าหรือหนังสือรับรองบุตรหรือสำเนาคำพิพากษา สี่ ใบเสร็จ ค่ารักษาพยาบาล ห้า ใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามี กรณีที่ หก มารดาเบิกให้บุตร หนึ่ง ใบเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล แบบ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สำเนาทะเบียนบ้านบุตรหรือสำเนาใบสูติบัตรของบุตร สาม ใบเสร็จ ค่ารักษาพยาบาล สี่ ใบ เปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามี